อ่าแม่ค้าเปิดร้านหรือยัง
เปิดแล้วค่ะ
อ่าวันนี้มีลูกชิ้นอะไรบ้าง
เออมีลูกชิ้นระเบิดค่ะ
แล้วลูกชิ้นอะไรอีก
แล้วลูกชิ้นปลาค่ะ
อ๋อมีลูกชิ้นปลากับลูก
แล้วก็ไส้กรอกแล้วก็ไส้กรอกธรรมดาด้วยค่ะ
อ้าวเดี๋ยว ลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นระเบิดไม่ใช่อันเดียวกันเหรอ เขาเรียกว่าลูกชิ้นปลาระเบิดไหม อ้าวเขาเรียกว่ายังไง
เขาเรียกว่าลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นระเบิด
อ่าถ้าเราสั่งรวมกันได้ไหมเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดได้ไหม
งั้นก็ต้องสองอันเลยค่ะ
รวมกันเป็นอันเดียวไม่ได้เหรอ อ่าสมมติว่าสั่งเป็น
แม่
สั่งเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดได้ไหม
ลูก แล้วมีลูกชิ้นยักษ์ด้วยนะคะนี่
ลูกชิ้นยักษ์ แล้วลูกชิ้นระเบิดมันไม่ กินแล้วไม่เจ็บปากเหรอลูกชิ้นระเบิด
ไม่จิบค่ะ
นะเคยกินที่ไหน
เออ
แม่ค้าเคยกินที่ไหน
คุณ คุณยายเคยคุณยายไหมคะคุณยายหนูเคยกินที่ในบล็อก
ลูกชิ้นปลาเหรอ ถ้างั้นสั่งเป็น ลูกชิ้นปลาระเบิดได้ไหม ต้องสั่งแบบไหนอ่ะแม่ค้า
เอ่อร้านใกล้จะปิดแล้วนะคะขอโทษที
ฮะ
ร้านใกล้จะปิดแล้วนะคะรีบสั่งค่ะ
อ้าวร้านเพิ่งจะเปิดแล้วจะปิดแล้วเหรอ
ใช่
จะรีบไปไหน
เอ่อจะรีบไปหาจะรีบไปเอาน้อง
ฮะ
รีบๆค่ะร้านใกล้ปิดแล้ว
รีบ อ่างั้นสั่งลูกชิ้นระเบิด
โอเคค่ะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดได้ไหม
เอาอันเล็กหรืออันทำหรืออันพอดีหรืออันใหญ่
อันพอดีแล้วก็สั่งอีกอันหนึงเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดได้ไหม
ลูกชิ้นปลาระเบิดอันใหญ่อันเล็กอันพอดี
อันพอดีเหมือนกัน